สวัสดีครับคราวนี้มาดูวิธีการทำนะครับไอตัวเขียนตัวหนังสือ เขียน เอาดินสอเนี่ยครับเขียนแล้วกลายเป็นตัวหนังสือค่อยๆขึ้นมาก็ ทำแบบง่ายๆนะครับ อาจจะทำให้ดูคร่าวๆแค่ตัวเดียวพอ นะครับ ใน Library ผมสร้างวัตถุคือมีดินสอเป็น Movie Clip กับตัว J นะครับเป็น Movie Clip อยู่เหมือนกันนะครับใน Library จะดู Library ก็กดที่ไอคอนตัวนี้นะครับ หรือกด Ctrl L ก็ได้ มีเป็น Movie Clip <coughs> Pencil 1 อันนะครับ แล้วก็ตัว J 1 อันนะครับ อยู่คนละ layer ถ้าสังเกตดูนะครับ ตัว J อยู่ layer 3นะครับ Pencil อยู่ layer 1 ผมจะเอา ดินสอไว้ข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเขียน on top อย่างนี้รึบ นะครับ สิ่งที่ผมจะทำคือสามารถ animate ได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 ก็ mask วิธีที่ 2 ก็ frame by frame นะครับ ก็ทำทีละเฟรมนะฮะ ก็จะใช้แค่ จะใช้ mask ให้ดูแล้วกันง่ายๆนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ คราวนี้ก็ ดินสออยู่ข้างบนนะครับ ผมจะให้ดินสอวิ่งตามเส้นอย่างนี้ปุ๊บ ผมก็จะสร้างเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาดินสอเขียนแล้วกัน อย่างนี้วิ่งตามเส้นตัว J เอาเดี๋ยว สร้างอีก layer หนึ่งข้างบน layer ดินสอครับ อันนี้คือดินสอแล้วกันนะครับ pencil อันนี้ตัว J ตัวนี้เส้นก็ใช้ว่าลายแล้วกัน layer ใหม่ลายครับ เขียนไว้ครับ วิ่งตามนี้ เดี๋ยวให้ดินสอมันวิ่งตามนี้ ลายเนี่ยผมจะ convert คลิกขวานะครับ convert เป็น guide ให้มันเป็น guide แล้วเอา pencil นะครับ ไป อยู่ข้างในลายตัวนี้นะครับ ดันเข้าไป บนลายให้มันเป็น sub layer หรือเป็นลูกครับ เป็นชายของมัน แบบนี้มันก็จะเยื้องๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาดินสอเนี่ยไปไว้ที่จุดเริ่มต้นของเส้นคือตรงนี้ แวบนะครับ snap มันก็ snap ไปจุดเริ่มต้น <coughs> วันนี้ผมก็จะสร้าง tween นะครับ classic tween ให้กับตัวดินสอสัก15 30 เฟรมแล้วกันนะครับ insert key frame เพื่อสร้าง basic animations แล้วก็ตรงส่วนเส้นด้านบนนะครับ ผมจะขยายเฟรมมันออกมาโดยการใช้ insert frames หรือกด F5 นะครับ ให้มันเท่ากันอย่างนี้ แล้วในเฟรมที่ 30 ของดินสอนะครับ ก็ต้องมาอยู่ที่จุดปลาย เพราะว่ามันก็จะวิ่งไป อันนี้ก็ผมจะไปเร็วหน่อย ต้องมีความรู้เรื่อง motion tween นิดนึงนะครับ นี่ครับ มันก็จะวิ่งตามมาปึ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้คือการทำไกด์หรือ motion path นะครับ แบบนี้ <coughs> วิ่งตามมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวหนังสือตัว J นะครับ มันหายไปใช่ไหมครับ ผมก็จะขยาย keyframe มาให้ถึงเฟรมที่ 30 โดยการใช้ insert frames นะครับ Control Enter สิ่งที่จะได้คือ มันจะเขียนตามตัวหนังสือแล้วฟรึบฟรึบ แต่ตัว J มันจะค่อยๆเริ่มขึ้นมาทำยังไงครับ ทำยังไงให้ตัว J เริ่มขึ้นมาทีละนิด ผมก็จะสร้างอีก layer หนึ่งไว้ข้างบนตัว J นะครับ layer นี้จะเอาไว้ mask ตัว J เพื่อให้ค่อยๆปรากฏขึ้นมา ผมก็จะทำโดยวิธี ใช้ mask นะครับ หรือ animate shape แล้วกันนะครับ ก็ สร้างสี่เหลี่ยมที่เฟรมที่ 1 ของบน layer 5 นะครับ เอาง่ายๆเลยครับ แล้วก็ไปเฟรมที่ 30 นะครับ ผมก็สร้างอีก key หนึ่ง insert key frames นะครับผม ในเฟรมที่ 30 นี้ก็ต้องครอบทั้งหมดนะ มันก็เราก็ใช้คำสั่ง shape tween คราวนี้เวลามัน shape tween นะครับ มันก็จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ แต่มันยังไม่ค่อยสวย บางที <coughs> มันยังไม่ค่อยเหมือนตัว J ใช่ไหมครับ มันต้องมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะ mask ให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คลิกขวาแล้วก็ mask นะครับ มันจริงๆเห็นขึ้นมาปึ๊บ ไล่ลงมาแล้ว แต่ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงหางนี่มันเกิดขึ้นมาก่อน เราก็ต้องทำการแก้ keyframe แก้ตัว shape tween มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผม unlock ก่อนนะครับ เพื่อทำการแก้ไขได้ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ F6 นะครับ ตัวนี้ก็ต้องขยับ shape tween คือการ ค่อยๆแปลรูปของ shape นะ แปลงร่างของ shape ตรงช่วงนี้ก็ต้องเป็น animate frame by frame ไปนะครับ สร้าง key ต้อง key ละเอียดนิดนึงเพราะว่า ช่องมันเล็กนะครับ ก็ต้องอย่าเครียดไปนะครับ เห็นแล้วอาจจะไม่อยากทำเลยอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ ดินสอมันยังมาไม่ถึงก็ รอดินสอนิดนึง นะครับ ผมก็พยายามแก้ปึ๊บปึ๊บ ช่วงตรงไหนละเอียดที่โค้งๆก็ต้อง frame by frame ไปเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้ด้วยก็ ขยับให้เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับต่อไปเฟรมต่อไป เส้นมันทับกันช่างมันช่างหัวมัน ต่อไป บางอันมันเร็วเนาะแล้วผมก็ทำให้ดูครับนี่คือเราก็ทำ frame by frame ไปด้วย ครับปึ๊บ ผมก็ไม่ล็อกมันแล้วเนาะ ลองเส้นไกด์พวกนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับส่วน mask ก็จะมองไม่เห็นนี่ mask เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้ ตัว J ค่อยๆขึ้นมาเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่คือทำคร่าวๆให้ดูก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองถามดูได้ก็ที่ใช้ก็จะมี ตัว motion guide กับตัว mask นะครับช่วงนี้ก็จะเป็น motion shape นะครับผมว่า motion shape มา mask นะครับเพราะมันจะได้ ไหลตาม ควบคุมรูปทรงได้ง่ายแล้วก็ส่วน pencil นะครับตัว pencil ก็ใช้ motion guide นะครับ ก็คือ motion tween ไปติดกับบนเส้น path นะครับหรือบนเส้นไกด์ นะครับก็ถ้าทำไม่ได้ก็ลองถามมาดูครับสวัสดีครับ